นำความคืบหน้าข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมเนี่ย มาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้อัปเดตกันนะฮะหลังจากที่คำสั่งฟ้องเนี่ย ได้มีการฟ้องดีเจแมนใบเตยสุธีวันในคดีฉ้อโกงแชร์ Forex 3D กับพวกจำนวน 3 ข้อหาและนำตัวทั้งหมดเนี่ย ยื่นฟ้องต่อศาลรัชดา โดยขณะที่ญาติของทั้งคู่เนี่ยได้ยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันแต่ศาลไม่ให้ประกันดีเจแมนใบเตยเนี่ยระบุพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรงหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวเนี่ย มีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยจะหลบหนีก่อนคุมตัวส่งเรือนจำ และล่าสุดฮะเจ้าแม่ลูกทุ่งแบรนด์เนมอย่างใบเตยเนี่ย ได้มีการตัดผมสั้นแล้วนะฮะโดยทนายเนี่ยได้มีการอัปเดตความเป็นอยู่หลังเครียดกินได้แต่นมจืด โดยทนายเนี่ยได้มีการเล่าว่าใบเตยเนี่ย มีอาการเครียดหนัก กินอะไรไม่ได้นอกจากนมจืด โดยทนายส่วนตัวเนี่ยก็ได้เข้าไปพบกับใบเตยและทราบจากใบเตยว่าใบเตยเนี่ย ก็ได้ทราบแล้วว่าแฟนของน้องชายเนี่ยเสียชีวิต โดยคนข้างในเนี่ยเป็นคนเล่าให้ฟัง หลังจากที่ทราบเรื่องเนี่ยก็ช็อก และหลังจากนั้นก็ได้การนั่งภาวนาจิตสวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แฟนของน้องลุก ซึ่งใบเตยเนี่ยกับแฟนน้องชายรู้จักกันมาเป็นระยะเวลา10 ปี ต่างคนต่างช่วยเหลือกันตลอด ซึ่งใบเตยเนี่ยตอนนี้เนี่ยตัดผมสั้นแล้ว อยู่ที่บริเวณต้นคอหลังและจากนี้เนี่ย ยังคงต้องกักตัวเป็นระยะเวลาอีก10 วันเพราะว่าหลังจากศาลออกมานัดสอบปากคำเพิ่มเนี่ย ทำให้ต้องกักตัวเพิ่มอีก10 วัน เราก็ยังต้องลุ้นนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณใบเตยจะได้ออกมาต่อสู้ในคดีหรือไม่ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าและก็เอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะฮะว่าใบเตยเนี่ย ตัดผมสั้นและก็รู้เรื่องที่แฟนของน้องชายเนี่ยเสียชีวิตแล้วครับผม